วันนี้คุณเช็ดถู อุปกรณ์การใช้งาน ชีวิตประจำวันของคุณแล้วหรือยังคะ มาค่ะมาช่วยกันเช็ดกันเนาะ เรามารณรงค์การเช็ดถูทำความสะอาดกันดีกว่าไหมคะ มาค่ะ ตอนนี้ห้องกงกำลังเช็ดถูอยู่ค่ะ การบ้านการเรือน การทำงานนอกบ้านก็อย่าให้ขาดเลยเกินไปเนาะ ทำพอดีพอดีงามเนาะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เช็ดถูไป ตามพลังที่เรามีเนาะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมในคลิปวิดีโอของเป้านะคะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคง ชอบอกชอบใจเนาะ ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มาเช็ดถูกันเนาะวันนี้ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ